สวัสดีค่ะ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย วันนี้นะคะมี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ปรับฐานล้อได้นะคะ ราคาขายที่ร้านขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น นะคะ ตัวนี้ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าผ่อนไม่ได้เนาะ แต่ถ้าลูกค้าอยากผ่อนนะคะทำเรื่องผ่านธนาคารธกสนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกธกสนะคะ ตัวนี้ราคาขายนะคะ ขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น เป็นรุ่นปรับฐานล้อได้ค่ะ รถปีหกสองนะคะ ชั่วโมงทำงานน้อยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงนะคะ เดิมทั้งคันนะคะ เปลี่ยนแค่ล้อหน้านะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบชั่วโมงค่ะ ตัวนี้ หลังคาไม่แตกนะคะ ซีลซ้ายขวาหน้าหลังไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์หกสาม หกสองห้าห้า เจ็ดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็ ศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ เบอร์ท้ายจะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ อ่า ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถปีหกสอง ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น ค่ะ ขายเงินสดนะคะ ตัวนี้ผ่อนไม่ได้นะคะ
Tick tock, all stop.